สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้องทุกคน เอฟ ซี ทุกคนเนาะค่ะ ไปตามแนวทางของแม่เหรียญเนาะค่ะ ซึ่งแม่เหรียญมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะค่ะ แม่เหรียญเลาฝันว่า อ่า ได้มากิน กินข้าวนะคะ คนมาเต็มบ้านเลยได้มากินข้าวอยู่บ้านของแม่เหรียญเนาะค่ะ ฝันดีคักว่าซั้น เลขสิเป็นตัวใดเข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
เหรียญเพิ่นว่ามือชาเบิดนนทิยาว่าบ่ต้องเว้าดอกว่าเป็นหยังคือมือชาเพิ่นบ่อยู่บ่เซาเด้อพี่น้อง
เอาละบ่
เปิดแล้วบางทีก็ขายของบางทีก็
สวัสดีจ้าคันเปิดแล้ว
เอาหวัดดี เอฟ ซี อ้าย
<laughs> สวัสดี เอฟ ซี ตัว
ย้านเพิ่นเขินเหตุและผลบ่หวัดดีนี่ย้านเพิ่นเขินก็เลยเว้าต่างหน้าไปเรื่องอื่นเลยนะคะ
บ่เขินดอกจ้าหก
บ่ได้มาสัมภาษณ์มาเว้นงวดงวดนั้นมาสัมภาษณ์
อืม หกแปด
หกแปดมันออกหยังแม่
เจ็ดแปด
ออกเจ็ดแปดเนาะให้หกแปดออกเจ็ดแปด
เสียดายเนาะ
ที่ว่ามีคนมาซิมเนาะ
แม่นเอ้ยเอาล่ะเสียดายเอาล่ะบ่เอาคืน
ขึ้นเนาะผีบอกหนคนบอกขึ้น ให้หกแปดออกเจ็ดแปดงวดนี้ฝันไปงวดว่างหันบ่ได้มาเด้อ
อืม ฝันไปฟังลำแล้วฟังลำอยู่คุ้มเก่าน่ะคุ้มทางนอกนั่นล่ะ
เขาเจ้าเป็นงานหยัง
ถ้างานหยังหมอลำเฮิบๆอยู่อ้ายกับน้องก็นั่งเฮียงกันฟังลำเลขสิมีน้องอ้ายเฮาว่านั่น
แหมเลขน้องอ้ายตั้งหลายคู่เนาะ
เอาก็หลายคู่หยังเฮา
สองสามก็แม่นสี่ห้าก็แม่นห้าหกก็แม่น
บ่เฮาสิเฮา เฮามักหกหกเลขเฮาน่ะเฮาซื้อลอตเตอรี่ไว้
หกหกมันบ่แม่นเลขน้องอ้ายเดะมันแม่นเลขเบิ้ล
บ่เฮาเฮาไว้ไว้ไว้ซื้อแต่ว่าเฮามักนั่นหาสี่สี่หาอยู่
บ่ค่ะ
อ้ายมานั่งเฮียงน่ะมันสิเป็นเลขอ้ายกับน้องตัวเนาะมันสิหาสี่จั่งซี้แหมเฮาเป็นน้องแหม
อื ม
มาฟังลำนำกันคนฟ้อนนี่มือนี่มันหาตัวตีไปส่วนตัวบาดนี้เฮาเฮามักเนาะ
อืม ฝันเห็นพี่น้องนั่งเรียงกันแม่เหรียญว่าเลขมันต้องเป็นเลขพี่น้องจะลงทุนตัวใดงวดนี้
อืม หกหกหกเจ็ดเฮาเฮาว่าหาสี่เอาเลี้ยงเฮามักกันหาสี่แต่ว่าตัวเฮาสิเน้นนี่ดิหกสี่นี่
แฮ่งสิซื้อห้าสี่กับหกสี่กับหกหกกับหกเจ็ด
ส่ำนั้น ส่ำนั้นล่ะ
สี่คู่
หกเจ็ดเฮาก็บ่นั่นดอกเฮา
อ๋อสิซื้อแต่หก
เฮาบ่มัก
บ่มัก
เฮาสิซื้อส่ำสามคู่นี่ล่ะเอาสามคู่นี่ล่ะเฮามัก
ห้าสี่หกสี่
เฮานำหกหนึ่งมาได้เต็มเต็มคักๆไหมโอ้ยเสียดาย
นั่นล่ะได้ยินว่าว่างหันว่าถูกหกหนึ่ง
อืม
หนูก็บ่ได้มาตามเนาะ
ห้าสี่หกสี่หกหกส่ำนั้นล่ะเลขอันนั้น
ห้าสี่ หกสี่กับหกหกป๊าดเลขแม่เหรียญคือมีแต่หกแท้
เอาเฮามักแหมมันก็ออกอีหลีเดะล่ะมักเห็นบ่
อืมงวดว่างหันก็ถูกหกหนึ่งเพิ่นว่าเพิ่นถูกอยู่นี่บ่ได้ยินว่าถูกเลขอยู่มอไซค์
ถืออยู่นี่ล่ะถือมอไซค์นี่ล่ะ
แน่พี่น้อง
แม่มักตัวใดคะในสามตัวนี้
ตามตัวนี้เฮาก็มักหกสี่หกหก
เบิ่งเด้อพี่น้องสิให้เบิ่ง งวดว่างหันบ่ได้สัมภาษณ์เพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นถูกอยู่มอเตอร์ไซค์เบิ่งมอเตอร์ไซค์เพิ่นมันมีหนึ่งหก
มักคัก
คนเลยว่าสิตามหกสี่นำ
หนึ่งหกสี่
มันมีหนึ่งหก
บัดนี้เฮาสิตัดเอาหกสี่ดิบัดนี้
เอาหกสี่แม่นบ่
แม่น
แล้วมอไซค์คันนั้นก็สามหนึ่งออกแล้วเอารถคันนี้คือมีแต่คูณๆแท้เลขบ้านอิหยัง
หนึ่งหก
เลขรถเลขร้านเฮาก็ออกอยู่คันนั้นคันบ่ก่อน
อืม
หนึ่งหกนำย่ำนำออกคักๆบ่ออก
ได้หลายปานใดหนึ่งหก
ห้าสิบย่ำนำร้อยคูณสองร้อยบ่ออกมาออกนำก้น
ซื้อหลายๆบ่ออกออกออกยามซื้อน้อยๆสิลงทุนห้าหกสี่
อืม เสียดายยังวะ อ่อน
ห้าหกหกสี่กับหกหกแม่เหรียญเน้นตัวใดมักตัวใดลงถูกบ่นุ่น
แม่เน้นหกสี่
มักหกสี่
มาหกสี่งวดนี้
ซื้อส่ำนี้เลขสามตัวบ่มีบ่งวดที่ผ่านมาเพิ่นถูกหนึ่งหกเด้อพี่น้องหนึ่งหกหกหนึ่งเพิ่นซื้อเลขรถมอไซค์เพิ่นเอ้าน้องนุ่นเป็นหยังคือกวักปากปากก็คือสิบ่แม่นเหรียญหนูลงถูกบ่
แม่นแม่นนั่นล่ะนั่นล่ะ
อือฮึ
มักส่ำนี้ล่ะเลข
พัดห้าเลขมื้อเลขออกฝันมีคนมาบอกสามตัวแดงๆโทรบอกหนูแหน่เด้อ
โทรบอกดอก
บางทีเรามาสัมภาษณ์แล้วเพิ่นบ่คักมื้อเลขออกเพิ่นฝันใหม่เดะแม่เหรียญแล้วเพิ่นก็ร้อยถูกอยู่ผู้เดียวตาม
ถูกซุงวดถูกแต่ละห้าสิบ
ถูกซุงวดเดะบางทีสัมภาษณ์แล้วยามนั้นเพิ่นว่าเพิ่นถูกเพิ่นว่าเราบ่มาตามอ้าวสรุปว่ามีส่ำนี้ป้าอ่อนจะซื้อ
มีส่ำนี้ล่ะจ้าเลข
ห้าหกหกสี่
ลองเบิ่งเพราะเป็นแนวทางบ่ซื้อหลาย
มักหกสี่เลขมีแต่หกมีห้าหกมีหกสี่มีหกหกหกสองตัวอีก
ส่ำนั้นล่ะลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้
ซื้อไว้ได้จักใบแล้วแม่เหรียญ
บ่แม่นสองใบติเราเอาไว้สองใบ
ซื้อหกสี่บ่แม่
หกหก
อืมหกหกแล้วได้ลอตเตอรี่
เราซื้อขึ้นเราซื้อขึ้นซื้อหกสี่หกห้าหกหก
ซื้อหกหกสองใบ แล้วฝันดีบ่ซื้อไว้
อืม
ก็ยังว่าฝันนั่นล่ะฝันว่าเราได้ไปฟังลำ
อืม ฟังกันไปฟังลำ
ฟังลำไปฟังลำอยู่บ้านเลขที่แม่ใหญ่วิ่งกับแม่ใหญ่ปาขับค่ากันสี่ห้าสี่ที่เลขบ้านเลขที่เพิ่นนั่น
เอาในนี้คือบ่มีซั้น
เอาห้าห้าห้าสี่นั่นดิ
อ่ะเพิ่นบอก
หนูหนูเขียนอยู่เดะ หนูก็ว่าอยู่แม่เพิ่นว่าห้าสี่อยู่
เออ
หนูก็เลยเขียน
มันว่าห้าสี่
อ้าวพวกหนูเขียนห้าหก
หนูเลยเบิ่งของแม่
โอ้ตายตายตายเพิ่นว่าหาสี่
แม่น
เอาที่หอมสิมันบ่มี
โอ้เป็น
ผักบัวมีอยู่
ห้าสี่นี่เป็นบ้านเลขที่แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นไปฟังลำอยู่บ้านเลขบ้าน
หรือจั่งใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เก่าบ้านแม่ยายวิ่งกับบ้านแม่ยายปาบ้านเลขที่สี่ห้าห้าสี่เขาเลยให้เขาลงหาสี่หกสี่หก
อยู่แจนั่นอยู่แจแจ คนมาซื้อของจ้าขายผักหอมกัน
หาเอาโลดลูกค้าเอ้ย
อยู่แจนั่นอยู่แจที่แจแจที่
ถ้าเพิ่นเลี้ยงหมูเพิ่นก็บอกหมูหากินเองนี่แม่เหรียญอ่าสรุปมีซ้ำนี่มีห้าสี่หกสี่หกหก
ผักบัวเออ เดี๋ยวเห็นอยู่นั่นไหมซื้อมึงไหม
เพิ่นขายของนะคะเลย
เอาผักหอมยังมัดหนึ่งดูแม่
มันบ่มีแหม่
ไปเบิ่งให้เพิ่นก็ได้แม่เหรียญ
เออ
ไปแล้วบ่
โอ้ยเนาะไปเดี๋ยวไปกันยังสวยๆที่ยังอยู่คือเนียนไปแล้ว
นี่แม่มันเห็นแต่อันนี้มันแม่
เขาไปแล้วอยู่
แต่นี่
ไปแล้วเขามีเหลือ
โอ้ย
เขามีเหลือ
โธ่ข่อยคือ
เอา
เปิดสองเที่ยกับวิ่งแล้วแล้วนี่
เอาตะพักอันนี้เหรอไอ้กินลูก
เอาเอาไปแล้วนั่นดิเออเอามายังดูแต่หุ่นข้างหรือหุ่นแม่นบ่ข้างหรือบ่ให้มันข่อยกินฮะ
คุณก็ว่าอยู่เลขคือบ่คือกัน
เฮ้ยมันถือไปนั่งหัวเอาได้อยู่ในถุงเลยโอ้ยยังที่แล้วขาดตอน ขาดตอนว่าเป็นหยัง
เพิ่นซื้อผักไปเฮ็ดหยังกิน
จากคนที่เฮ็ดอีหยังบุ
ใส่กุ้งค่ะ
อ๋อก้อยกุ้งแหน่ใส่หอมผักชีลาวบัดนี้
ใส่ผักชีลาวก็ได้
พี่น้องก้อยกุ้งใส่ผักชีลาวมันต้องใส่ซีหอม
ว่าตาอันแก่ข้าวใส่ใส่เข้าไป
แม่นอยู่
มีส่ำนี้แม่นบ่แม่เหรียญ
มีส่ำนี้ล่ะเฮาก็
มีห้าสี่หกสี่หกหกพี่น้องแก้ข่าวเพิ่นว่านนทิยาลงเลขผิดเพิ่นว่าให้ลงห้าสี่หกสี่หกหกตัวที่เพิ่นเน้นคือ
ห้าหก เน้นหกสี่เนาะ
หกสี่
หกสี่เป็นแนวทางเลขสามตัวบ่มีเลขบ้านบ่ฝันเกี่ยวเลยบ่เลขนายก
หกสี่ บ่ว่าบ่คันสิเว้ามันสิหลายตัวเฮาฮอดมื้อก่อนเฮาจั่งสิเอาใหม่
อืมเพิ่นว่าบ่อยากเว้าหลาย
เพราะว่ามันมันฝันดีอยู่ฝันว่าคนเต็มตารางอยู่แต่โดนมื้อแล้วล่ะ
นั่น
จำพอพลางๆจักเฮาเป็นอิหยัง
คนมาหยัง
จักคนมาหยัง
เต็มบ้าน
เต็มตารางเรือนนี่แต่ว่าเฮาก็
ใต้ถุนบ้านบ่
เก็บเอาหลายๆโลดผักกะแยง
บ่คนอยู่บ้านหลังนี้เต็มใต้
บ้านหลังนี้ล่ะคนมาคือแม่นเฮาได้เลขก็บ่จักดอกเฮาซื้อลอตเตอรี่แล้วเฮาก็ฝันได้ฟังลำได้ม่วนแหม
บ่
เฮามักเฮามักหกสี่เขาว่าหก
ก็เลยบ่อยากเว้าเลขบ้าน
แม่น
ความจริงเลขบ้านหลังนี้บ้านสองสามสามสอง
สามสองออกดีอยู่ดิสามสองนี่ออกออกดีอยู่ดิเลข
เอฟ ซี ก็สิคอมเมนต์มาถามนะพี่น้องเดี๋ยวสิลงเลขบ้านให้เลข
สามสองทับสาม
เลขสามสองหมู่สามเด้อขอเบิ่งค่ะคนมากินข้าวคนมาหยังแม่เหรียญคนมาเต็มบ้าน
อืมเฮาแต่กี้เฮาฝันเฮาจำได้อยู่ดิมันก็ฝันดีอยู่ดอกเว้าเรื่องฝันดีฝันดีดีอยู่
ฝันคลับคล้ายคลับคลา
เออฝันเข้าค่ายเข้าพา
คนมาคนมาเต็มใต้ถุนบ้านเลขบ้านสามสองหมู่สามนะคะ
อัน หาก่อนนี่เลขเฮาซื้อเลขหกหนึ่งเนาะลูกลูกทักมาว่าอีแม่ คนอยู่เรือนเราหลายหลายอีแม่สิถูกเลขก็ถูกหกหนึ่งนั่นล่ะถูกบ่หลายดอกอะก็หมู่ก็ล่างมากินนำนั่นล่ะก็ได้เลี้ยงหมู่ส่ำนั้นล่ะ <chuckles>
วันนี้ลูกฝันเกี่ยวไป
บ่บ่ทันได้ฝันยังว่า
มีส่ำนี้เด้อค่ะ มีเลขบ้านสามสองเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าคนอยู่ใต้ถุนบ้านเต็มเลยบ่รู้ว่ามาหยังกับห้าสี่ไปเบิ่งหมอลำอยู่บ้านเลขที่ห้าสี่กับบ้านเลขที่สี่ห้ามันสองบ้านสองหลังมันติดกันเลขบ้านเดียวกันห้าสี่กับสี่ห้ากับหกสี่หกหกทั้งเลขทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นมักหกสี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นซื้อไว้แล้วสลากกินแบ่งสองใบคือหกหกแม่นบ่
อืม จ้าซื้อขึ้นซื่อๆดอกเราซื้อขึ้นไว้ซื่อๆ
เอาให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของแม่เหรียญนะคะ
จ้ามันหมานในไคเนาะฝันจักเที่ยก็บ่ได้ว่าดอก